ในสถานการณ์โลกที่ กำลังตึงเครียดมากขึ้น ผมนึกถึงเรื่องที่ เยาวชนไทยเสนอให้มีการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ วันนี้ลองมาพิจารณาวิกฤตของโลกกับ การปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ เราจะได้สติขึ้นมาครับ เมื่อ กษัตริย์ ไม่ยอมที่จะปฏิรูป แล้วก็ไล่จับเด็กที่เสนอ ในขณะเดียวกันก็ใช้อำนาจ ในการทำตั๋วช้างตั้งผู้บัญชาการเหล่าทัพ ใช้อำนาจในการปูนบำเหน็จ และก็ลงโทษทหารอย่างเข้มงวด ทหาร ที่ทำผิดระเบียบในสายตาของวัง ก็จะถูกลงโทษ ทำให้ภาพลักษณ์ของคนไทย นักการเมืองที่จะมองปัญหานี้สื่อมวลชนทุกฝ่ายมองว่า วันนี้กษัตริย์มีอำนาจสูงสุด ในการควบคุมทหารและในการกำหนดทิศทางทหาร เมื่อโลกเกิดวิกฤตขึ้นเช่นนี้ กองทัพไทยโดย ช่อง 5 สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ซึ่งถือว่าเป็นธง ในทางข่าวสารการทหารและการเมือง ปรากฏว่าแสดงตัว ไปเป็นพันธมิตรกับรัสเซีย อิหร่าน จีนทำสัญญาร่วมกันที่จะ ร่วมมือกันทางข่าวสาร ผมก็คุยกับท่านไปแล้วนะครับ ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ เมื่อวันจันทร์ที่แล้ว ผมคุยกับท่านว่า ยิ่งรบนาน งานยิ่งลงวัง แล้วก็ตั้งคำถามด้วยนะครับ ว่าสงครามยูเครนยิ่งยาวข้าวของยิ่งแพง ยิ่งวังอุ้มประยุทธ์ทำชาวบ้านทุกข์ยากจะกระทบร.10มากไหม ที่เป็นภาพ ที่ผมให้ท่านดูนี่นะครับ ปรากฏว่า ตอนนี้ข่าวสาร เรื่องของ ช่อง 5ที่ร่วมมือกับสำนักข่าวอิหร่าน รัสเซียแล้วก็จีน กลายเป็นเรื่องอื้อฉาว ที่ทำให้เห็นทิศทางว่า วังมีบทบาทในการสั่งขับเคลื่อนทหาร เรื่องนี้แน่นอน เรื่องใหญ่ๆอย่างนี้ผมถามว่าคุณณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก และก็ผู้อำนวยการสำนักข่าวสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 กล้าทำเองไหมครับ ถ้าวังไม่เห็นด้วยนี่ อยู่ได้ไหมครับ ถูกปลดถูกลงโทษแล้ว ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง นี่คือการออกข่าวของช่อง 5 ที่ทำให้พระองค์ท่านเสียหายต่อภาพลักษณ์มากในทางสากล เพราะขณะนี้รัสเซียเป็นผู้ร้าย แล้วจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของช่อง 5 นี้เองครับ กลายไปเป็นข่าว BBC แล้วครับ เห็นไหมครับ รัสเซียยูเครนผู้บริหาร ช่อง 5 เข้าพบทูตรัสเซียในไทยหวังสานความร่วมมือด้านข่าวสาร คานข้อมูลสื่อตะวันตก จับมือกับสำนักข่าวจีนและสำนักข่าวอิหร่านรัสเซียเป็นยังไงครับ ดังนั้นใครก็ต้องคิดได้ว่า นี่คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระราชดำริหรือพระราชประสงค์ของรัชกาลที่ 10 แน่นอน จริงเท็จไม่มีใครรู้หรอกครับเพราะท่านไม่ได้ออกข่าว แต่ว่า เมื่อท่านคุมทหารเปี้ยอย่างนี้แล้วทหารขยับอย่างนี้ ถ้าไม่ใช่ นี่คือการทำให้ท่านเสียหายนี่คือทำให้ยุทธศาสตร์ ของรัฐบาล กระอักกระอ่วนมาก และปรากฏว่าก็จริงครับ คุณประยุทธ์ก็ อยู่ไม่เป็นสุขเลยสิครับเรื่องนี้ วันก่อนคุณประยุทธ์ถูกถามข่าวเท่านั้น สะบัดก้นหนีเลยครับ ผมถึงบอกว่านี่คือสถานการณ์ที่ เป็นอื่นไม่ได้นะครับ เป็นอื่นไม่ได้ที่ คนจะต้องเชื่อ เช่นนั้น สถานการณ์มันไม่ได้จบ เท่านี้ณเวลานี้ คนเชื่อว่าท่านดูนะครับ ที่ผมให้ท่านดู วันนี้หนังสือพิมพ์สื่อของสำนักข่าว รัสเซียขอโทษสำนักข่าว BBC อังกฤษ เกาะติดครับ รัสเซียยูเครนทำไมฝ่ายอนุรักษ์นิยมไทยจึงเอนเอียง มาทางมอสโก นี่กลายเป็นประเด็นแล้วนะครับ ข้อมูลเหล่านี้กระจายออก แล้ว ภาพลักษณ์ ไปหมดแล้ว มีการ รายงานบอกว่า ฝ่ายอนุรักษ์นิยมไทย เขาจะไม่เอ็นเอียงฝ่ายฝั่ง ยูเครน เพราะว่าฝั่งยูเครนเซเลนสกี้นั้น เป็นสัญลักษณ์ เขามีภาพความเป็นประชาธิปไตยนอกเหนือจากนั้นแล้วเขาเป็นรองด้วย เขามีภาพของการต่อสู้กับเผด็จการอยู่ ต่อสู้กับประเทศที่กำลังมารังแกเขาที่มีผู้นำเป็นเผด็จการคือปูติน โดยศาสตราจารย์ดร.ทิตินันท์ได้เปรียบเทียบกับการต่อสู้ระหว่างขบวนการประชาธิปไตยในไทยเห็นไหม BBC เขาโยงเข้ามาในไทยเลยนะไม่ใช่สุนัยโยงคนเดียวนะ อาจารย์ทิตินันท์บอกว่าได้เปรียบ เทียบกับการต่อสู้ระหว่างขบวนการประชาธิปไตยในไทยกับฝ่ายเผด็จการซึ่งมีอำนาจเหนือกว่าคล้ายกับสถานการณ์ในยูเครนเหมือนกับว่าประชาธิปไตยในยูเครนสู้กับเผด็จการรัสเซีย ผู้นำประชาธิปไตยเซเลนสกี้สู้กับผู้นำรัสเซียที่เป็นเผด็จการปูติน ที่มีอำนาจมายาวนานดังนั้นเมื่อติดตามคิดตามตรรกะแล้วฝ่ายอนุรักษ์นิยมในไทยซึ่งมีความเป็น เผด็จการนิยม ผสมอยู่ด้วยจึงไม่สามารถเข้าข้างยูเครนได้ แล้ว ดังนั้นติ่งวังทั้งหลาย ที่ แสดงออก และผมเอามารายงานข่าวท่าน ตามที่ท่านได้เห็นภาพ เอามา เตือนความจำว่าผมได้คุยไปแล้วสรุปไปแล้ว ตั้งแต่3 อาทิตย์ที่แล้วครับ ตั้งแต่เริ่มต้นสงครามผมก็เฝ้าจับสังเกตเรื่องนี้ วันนี้ BBC ลงเหมือนที่ผมวิเคราะห์ ทุกอย่าง นะครับ อีกหน้าหนึ่งเขายังบอกอีกว่าดร.ทิตินันท์กล่าวว่าที่ผ่านมาในทางการเมืองระหว่างประเทศ ประเทศไทยมีจุดยืนที่ก้ำกึ่ง โดยในช่วงแรกที่รัสเซียบุกยูเครนนายกรัฐมนตรีไทยเปรยว่าไทยจะเป็นกลาง แต่ต่อมาไทยก็เป็นหนึ่งในชาติที่ลงมติประณามการลุกรานของรัสเซียด้วย โดยผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศผู้นี้เห็นว่าการประเมินว่าไทยควร แสดงออกอย่างไรอาจจะดูจากเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วย โดยในการลงมติของสหประชาชาตินั้นลาวและเวียดนามซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียมากกว่า เป็นหนึ่งใน35ชาติที่งดออกเสียง สิงคโปร์ก็เป็นอีก คนละข้างกับเวียดนาม ภาพนี้คือคลิปที่ผมยืนยัน ว่ามันกระเทือนถึง วังแน่นอนจากการกระทำของช่อง 5นะครับ ผมมีคลิปหลายคลิปที่รายงานข่าวให้ท่านทราบเรื่องเหล่านี้ สถานการณ์วันนี้ นอกจากกระทบถึงวังแล้วยังไม่จบง่าย ที่ผมวิเคราะห์ให้ข้อมูลว่าตอนนี้ปูตินกำลังจะหาทางลง เพราะว่าไปต่อไม่ได้ แน่นอนถ้าไปต่อ เจอหลายคดีครับ อาชญากรสงคราม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ และถ้าปูตินอยู่ไม่ได้ เกิดรัฐประหารภายในรัสเซีย ก็ดูไม่จืดเรื่องนี้ วันนี้เกิดเหตุการณ์ใหม่อีกครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่จะทำให้คุณ ประยุทธ์นอนไม่หลับ แกบอกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤต จากโควิดมาเป็นยูเครนจริงๆมันมากกว่านั้นคุณประยุทธ์ แล้ว คิดว่า ถ้ายูเครนจบก็จะได้ฟื้น ตัวใหม่ประเทศไทยยากครับ สถานการณ์ที่ครุกรุ่นมันเริ่มลุกเข้ามาใกล้ประเทศไทยแล้วครับ ผมก็ให้จับตา ดูที่ จีนกับไต้หวัน แต่สถานการณ์วันนี้มันเลยไปจุดนั้นไปอีกครับ และนี่คือต้นเหตุ ของสิ่งที่เราจะคาดการไม่ถึงในสถานการณ์โลก นั่นก็คือเมื่อเกิดเหตุการณ์ รุนแรงขึ้นหนึ่งหนึ่ง ทำให้ดุลอำนาจ ของ มหาอำนาจในโลกเริ่มขยับครับ มันก็เหมือนกับแผ่นดินไหว ถ้ามีการขยับบางจุด เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมันจะเกิด after shock ไล่ไปหลายประเทศเลยทีเดียว ทฤษฎีวิทยาศาสตร์ธรรมชาติฉันใด ก็เอามาประยุกต์ใช้กับทฤษฎีวิทยาศาสตร์สังคมได้ฉันนั้น ดังนั้นวันนี้เกิดแผ่นดินไหวที่ เหตุการณ์ความรุนแรง ที่ยูเครน ดุลมันเริ่มเปลี่ยนครับ สิ่งที่เราจับตาจีนว่าจะขยับเรื่องไต้หวันจีนยังไม่ขยับ แต่จีนดันมาขยับที่ พื้นที่ประเทศหมู่เกาะโซโลมอน ที่อยู่ติดกับออสเตรเลียเลย ผมให้ท่านดูแผนที่นะครับ นั่นคือจุดแดงๆที่ผมให้ท่านดูนั่นน่ะ คือหมู่เกาะโซโลมอน อยู่ถือว่าเป็นอยู่หน้าประตู ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์เลย อีกภาพหนึ่งนะครับ นี่ครับ ผมทำเครื่องหมายจุดแดงๆไว้ ท่านจะเห็นนะครับว่าหมู่เกาะโซโลมอนนั้น อยู่ใกล้ออสเตรเลียมาก ออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์นี้เขาถือว่าเป็นพันธมิตรทางการทหารการเมืองระหว่างประเทศ การทหารการเมืองการทหารระหว่างประเทศ กับยุโรปและ อเมริกา วันนี้มีข่าว จีน เข้ามาทำสัญญา กับรัฐบาลโซโลมอนและเตรียมจัดตั้ง ฐานทัพที่นั่น นี่คือข่าวของเดลิเมภาพที่ท่านเห็นนั้น คือประธานาธิบดีของโซโลมอนกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีน นะครับ นี่เป็นข่าวจาก ไทยรัฐนะครับ ข่าวต่างประเทศด้วยข่าวในประเทศก็ลงครับ ออสซี่คือออสเตรเลียนั่งไม่ติดหมู่เกาะโซโลมอน ยอมรับว่ากำลังร่างข้อตกลงความมั่นคงกับจีน นะฮะ และก็ สำนักข่าว ในไทย ก็ลงข่าวกันแล้วครับ นี่คือข่าวเมื่อวานนี้เองนะฮะเมื่อ2 วันนี้เอง ท่านจะเห็นว่า เมื่อจีนเตรียมตั้งฐานทัพ ที่หมู่เกาะโซโลมอน ก็สถานการณ์ก็คล้ายๆกัน กับสิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครน จะบอกว่าจีนเลยสวมโอกาสนี้เข้าไปในโซโลมอน เพื่อที่จะให้ ทาง EU ได้สำนึกบ้าง มันไม่ใช่ละครับคิดอย่างนั้นคงไม่ได้ ข้อเท็จจริงก็คือวันนี้มหาอำนาจเริ่มขยับครับ อย่าลืมว่าการคุมเชิงหรือ ดุลอำนาจทางการทหารเนี่ย เป็นเรื่องที่หยุดไม่ได้ และยิ่งถ้าเกิดมีการขยับ ตัวหมากเมื่อไหร่เนี่ยมันจะขยับต่อวันนี้ทฤษฎีนี้มาแล้วครับจีนขยับ จีนได้เข้ามานะครับ ในพื้นที่ทางการความมั่นคงของออสเตรเลียและนิวซีแลนด์แล้ว ที่หมู่เกาะโซโลมอน และจะนำไปสู่การตั้งฐานทัพจีน ในอนาคตที่หน้าบ้านของออสเตรเลีย เป็นผลให้ออสเตรเลีย ไม่สามารถจะ อยู่นิ่งได้นะครับ สถานการณ์ก็คล้ายๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใน อดีต ที่ ในช่วงสงครามเย็นคือที่คิวบาและในปัจจุบันคือที่ยูเครน เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไป เมื่อไทย ได้วางยุทธศาสตร์ไปกับจีนท่านจะเห็นนะครับว่าการมองยุทธศาสตร์ของวังนั้น เขาอาจจะมีข้อมูลมากกว่าประชาชนเห็น ดังนั้นการที่เขาจับมือกับจีนมาตั้งแต่ต้นเมื่อ30 ปีที่ผ่านมาหลังสงครามเย็นโดยเชื้อพระวงศ์พระบรมวงศานุวงศ์ ส่วนใหญ่เดินทางไปจีน และรัสเซีย นั่นเราเห็นชัดก็คือ เรื่องสถานการณ์ การรัฐประหารหรือการรวบอำนาจ ในประเทศไทยหรือการที่ไม่ยอมให้ประเทศไทย เกิด อำนาจขยายตัวไปหาประชาชนที่เรียกว่าประชาธิปไตย แต่วันนี้ มันมากกว่านั้นแล้วครับ นั่นก็คือ เบื้องบนอาจจะมีข้อมูลว่า โลกกำลังขยับเรื่องการเมืองการทหารระหว่างประเทศแล้ว ดังนั้นเหตุการณ์ที่จีน ไปจ่อคอหอยออสเตรเลียที่หมู่เกาะโซโลมอนนี้ น่าจะเป็นข้อมูลอันหนึ่งที่ทำให้ สนับสนุนข้อคิดเห็นว่า ทำไมวังจึงกระชับความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับรัสเซียและจีนมากขึ้น เราอาจจะยังไม่สามารถสรุปอะไรได้มากกว่านี้ แต่ถ้าเราเกาะติดสถานการณ์ปรากฏการณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆเราจะเห็นรายละเอียดมากขึ้น ไม่เพียงแต่เท่านั้นครับ พอจากโซโลมอน ก็ไปเจอ ซาอุดิอาระเบียแล้วครับ ปรากฏว่าเมื่อ2 วันก่อนนะครับ โฆษกของกองกำลังติดอาวุธฮูติ ที่อยู่ในเยเมน ได้แถลงการโจมตี โรงกลั่นน้ำมัน ของซาอุดิอาระเบีย เรื่องนี้ ท่านอาจจะไม่ค่อยได้ติดตาม ในเยเมนเนี่ย มีสงคราม กลางเมือง มา10 กว่าปีแล้วครับ แล้วก็ ตั้งแต่เหตุการณ์ การแย่งอำนาจและแตกแยกภายในประเทศ ต่างๆฝ่ายต่างก็ไม่ แข่งแย่งอำนาจกัน แล้วก็ไม่ยอมรับกติกาไม่มีประชาธิปไตยอยู่แล้วนะครับที่นั่น ดังนั้นทางออกทางเดียวที่สำคัญก็คือต่อสู้กันด้วยกำลังอาวุธ ตั้งแต่ปี 2558 มีฝ่ายต่างๆหลักๆนะครับมีกองกำลัง5ฝ่าย ที่คุมพื้นที่กันแล้วก็แย่งอำนาจกัน ฝ่ายหนึ่ง เป็นฝ่ายที่ทางซาอุดิอาระเบียสนับสนุน อีกฝ่ายหนึ่ง ที่เป็นกบฏ คือฝ่ายซาอุดิอาระเบียนี่สนับสนุนรัฐบาล อีกฝ่ายหนึ่งเป็นกบฏชื่อฮูติ อันนี้อิหร่านสนับสนุน ปัญหาเรื่องของ สงครามภายใน เยเมนนั้นก็ซับซ้อนไม่ใช่เรื่องศาสนาอย่างเดียว ท่านจะเห็นนะครับ สถานการณ์ตรงนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีการถล่ม ที่ซาอุดิอาระเบียเหมือนกัน แต่ว่า สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่นี้ อยู่ใกล้ชิดเลยครับ ท่านจะดูข่าวต่างประเทศนะครับที่ผมเก็บมาให้ท่านดูทั้งรอยเตอร์ นะครับ Houthi military spokesman to announce a wide operation deep in Saudi Arabia เนี่ยครับ อัลจาซีรา รอยเตอร์ วอชิงตันโพสต์ เหตุการณ์ถล่มกันเมื่อ2 วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ นี่เป็นข่าวเมื่อวันที่ 25 มีนา ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้ กบฏฮูติยิงจรวดโจมตีโรงกลั่น น้ำมันใหญ่ของซาอุดิอาระเบียที่ชื่อซาอุดิอารามโกในเมืองเจดดา ในขณะที่เขา กบฏฮูติ ก็เป็น ออกมาแถลงการเองว่าเป็นการกระทำของเขา และเป็น พันธมิตรกับอิหร่าน อิหร่านก็เป็นพันธมิตรกับ รัสเซีย และวันนี้มาเป็นพันธมิตรกับไทยครับกองทัพไทย ท่านเห็นหรือยังครับ ดังนั้นท่านจะเห็นว่า เหตุผลอะไรครับ ที่ช่อง 5ต้องไปจับมือกับอิหร่าน เพื่อที่จะ แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันใกล้ชิด ทั้งที่อิหร่านก็เป็นเป้าหมาย ของตะวันตกในการแซงชั่นเรื่อง การทดลองระเบิดนิวเคลียร์ แล้วก็อิหร่านก็มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุน การก่อการร้ายและ การ ต่อสู้การกบฏหลายประเทศใน ตะวันออกกลาง โดยเฉพาะอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียก็ไม่ถูกกัน ทันทีที่ สงครามใน ยูเครนปะทุไม่มีทางหยุด สงครามทางนี้ ถูกฉวยโอกาสโจมตีอีก ดังนั้น ท่านจะเห็นนะครับว่า ในสถานการณ์ เช่นนี้เนี่ย วิกฤตของโลกกำลังขยับ แล้วกำลังกระทบเข้ามาในประเทศไทย เพราะแค่ยูเครนที่เดียวนี่ คุณประยุทธ์ ก็จะสิ้นลมหายใจแล้วครับ จากความสามารถของแกที่มีน้อยนิดความไม่ชอบธรรม และก็ การไม่ได้รับการยอมรับจากประชาชน จากโควิดก็ปางตายแล้ว มาเจอยูเครน นี่จะต้องเข้ามาเจอในวิกฤตใหม่อีก ที่ผมเอาข่าวของโซโลมอนมาบอกท่านที่กำลังจะตึงเครียดกับออสเตรเลียนี่ใกล้แล้วนะครับ ใกล้บ้านแล้ว ไทยจะมีท่าทียังไงในเมื่อการแสดงออก ของช่อง 5นี้ดูเสมือนหนึ่ง ดูเสมือนหนึ่งว่า วางยุทธศาสตร์ ที่จะกระชับ กับฝักฝ่ายแล้วจากการยืน เหยียบเรือสองแคมตอนนี้ดูท่าทางมันจะเหยียบสองแคมยากเพราะเรือใหญ่มันเริ่มห่างแยกกันแล้วดิครับ ดูท่าทาง ไทยจะยืนอยู่กับจีนแต่ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดูอีก และล่าสุดนะครับ ข่าวเมื่อวันที่ 27 ไบเดน เตือนรัสเซีย อย่าย่างเท้าเข้ามาใน สหภาพยุโรป อย่าย่างเท้าเข้ามา ใน นาโต้ แม้แต่ตารางนิ้วเดียว และข่าวบอกว่า ไบเดนบอกปูตินอยู่ในอำนาจได้ไม่นาน ข่าวนี้คือ เรื่องราวที่เราจะเห็นได้ชัดเจนว่า ความครุกรุ่น จากจุดเดียว ของที่ยูเครนเนี่ยแหละครับ ยังไม่จบง่าย และยังหาทางจบไม่ได้ ต่างฝ่าย ต่างก็กำลังคุมเชิง ว่าใครจะได้เปรียบ ในทางการทหารระหว่างประเทศ ดูเหมือนว่ารัสเซียครั้งแรกได้เปรียบบุกเลยแต่พอบุกเข้าไป4 สัปดาห์แล้ว ควบคุมสถานการณ์ไม่สามารถจะยึดยูเครนได้ ทั้งที่วางเป้าหมายสูงสุดว่าไม่เกิน7 วันนี่มาเล่น เดือนกว่าแล้วครับ ดังนั้นสถานการณ์อันนี้ ทางปูติน จะถอยไม่ได้แต่ทำท่าจะถอย พอทำท่าจะถอย อังกฤษก็ส่งอาวุธให้ ยูเครนเยอรมันก็ส่งให้อีกครับ วันนี้เยอรมันส่งมีข่าวเข้ามาอีกนะฮะว่าเยอรมันส่ง อาวุธเข้าไปสนับสนุนช่วยอีก แต่ไม่ได้ไปในนามของนาโต้นะครับไปในนามของแต่ละประเทศ แล้วไบเดนก็สำทับว่า อย่าล้ำแดนนาโต้นะเพราะเป็นสนธิสัญญาทางการทหารร่วมกัน ระหว่างสหภาพยุโรปกับ อเมริกาด้วย ก่อนจะขึ้น คัดที่3นะครับ ข่าวประจำรายการเนี่ยผมขมวดประเด็นอีกนิดหนึ่งว่า วันนี้ สิ่งที่ วังต้องการคือรวมศูนย์อำนาจ เป็นราชาธิปไตยนั้น กำลังอักเสบครับ เพราะว่า ทุกเรื่องเนี่ยมันจะมารวมที่วังหมด เนื่องจากว่าวังเป็นศูนย์กลางอำนาจและ วังวันนี้ กับวังสมัยอยุธยาไม่เหมือนกันนะครับ ราชาธิปไตยสมัยอยุธยานั้น ข่าวสารจากยุโรปจะมาถึงสยามนั้นใช้เวลาประมาณปีหนึ่งครับต้องนั่งเรือมา แต่เดี๋ยวนี้ แค่ลัดนิ้วมือถึงเลยครับ ดังนั้น การที่ ช่อง 5ไปสร้างความสัมพันธ์ เป็นเครือข่ายข่าวกับอิหร่าน จีนรัสเซียเนี่ยถึงวังเลยครับ แล้วสถานการณ์ที่วังอุ้มประยุทธ์แล้วประยุทธ์ก็เจอวิกฤต หลายรอบวิกฤตซ้อนวิกฤตแล้ววันนี้อย่างที่ผมเรียนอีกทีนะฮะ ไม่จบง่ายมันขยายมาถึงออสเตรเลียแล้วติดตามต่อไป